สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ กับช่องเขยไทยสะใภ้ตุรเคีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ 2 กรกฎาคม วันเกิดน้องบ่าวเดนนิสนะคะ อายุครบ 1 ขวบแล้ว ความซนความดื้อก็เพิ่มทวีคูณขึ้นทุกวันค่ะ มาค่ะมาม่าจะเล่าประสบการณ์การคลอดน้องบ่าวเดนนิสให้ฟังนะคะ คือเขาคลอดคืนวันเสาร์นะ แต่ว่ามาม่าเนี่ยปวดท้องเตือนตั้งแต่คืนวันศุกร์ ก็รอจนคิดว่าใกล้จะคลอดแล้วแหละ ก็เลยไปหาหมอตอนประมาณตีสามคืนวันศุกร์เนาะ แล้วทีนี้พอไปหาหมอหมอบอกว่าปากมดลูกยังไม่เปิดค่ะ สรุปหมอให้กลับบ้าน พอวันเสาร์ก็รอประมาณ 4 โมงเย็นบอกบาบ้าแพ็คกระเป๋าไปเดินในสวนสาธารณะใกล้ๆกับโรงพยาบาลเนาะ เพราะว่าเผื่อปวดหนักๆก็จะได้เข้าไปคลอดเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ปวดรุนแรงขึ้นเนาะ เราก็เลยชวนกันกลับบ้านมากินข้าวเย็นค่ะ พอประมาณสักทุ่มครึ่งบอกบาบ้าว่าไปเถอะเริ่มปวดเยอะและเริ่มปวดแบบจิกหมอนแล้วนะคะ และระหว่างทางเนี่ยโทรไปบอกที่โรงพยาบาลว่า น่าจะใกล้คลอดแล้วแหละ เพราะว่ามันปวดและปวดเยอะแล้ว หมอบอกหมอให้เตรียมตัวเลย ไปถึงโรงพยาบาลประมาณ 2 ทุ่มนะคะ พยาบาลก็เข้ามาวัดความดันถามข้อมูลนู่นนี่นั่น แล้วสักพักหมอก็มาตรวจ หมอตรวจนะคะ แล้วก็บอกว่า ปากมดลูกเปิด 6 เซนแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็คิดว่าโอ้ น่าจะอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงแหละ เพราะว่าตอนคลอดเซรินเนี่ย มันเปิดทุกประมาณ 1 เซนต่อชั่วโมงเนาะ แต่ปรากฏว่าพอหมอออกไปปุ๊บ มันปวดจี๊ดขึ้นมาค่ะทุกคน แล้วบอกพยาบาลว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะเบ่งแล้ว ฉันจะคลอดแล้ว พยาบาลก็เลยวิ่งไปตามหมอ หมอกลับมาแล้วก็บอกว่าเอองั้นขอตรวจอีกทีนึง ทุกคนจาก 6 เซนเนี่ยมันเพิ่มเป็น 8 เซนภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ แล้วจากนั้นทุกอย่างก็ปุบปับเร่งรีบวุ่นวายมาก คือเขารีบเข็นมาม่านะจากห้องตรวจไปห้องคลอด คือยาฆ่าเชื้อยาชายาบล็อก คือไม่ได้ใส่สักอย่างค่ะทุกคนมันไม่ทันมันวุ่นวายมาก แล้วระหว่างทางไปห้องคลอดเนี่ย ก็มาม่าเนี่ยตะโกนบอกพยาบาลว่าเขามาแล้วเขามาแล้ว คือเรารู้สึกว่าแผลมันเริ่มปริแล้วเนาะ แล้วก็ sorry ไปตลอดเลย sorry ไม่ใช่อะไรนะ กรี๊ดเสียงดัง ก็เจ็บเนาะ แต่ว่ายังมีมารยาทอยู่ก็เลยขอโทษเขาไป พอถึงห้องคลอดปุ๊บ หมอบอกว่าเบ่งค่ะ เอาเบ่ง 1 เบ่ง 2 เบ่ง 3 เรียบร้อยค่ะทุกคนออกมาง่ายมาก คือทุกอย่าง ที่เล่ามานี่เสร็จสรรพภายในครึ่งชั่วโมง คือถ้ามาม่านอนรอที่บ้านอีกสักชั่วโมงหนึ่งคลอดในรถแน่นอนลูกบ่าวแม่ ออกมาก็ตามสไตล์ค่ะ เหมือนพี่เซรินเลยหน้าคมๆผิวเข้มๆ ผมยาวขนตาพร้อม เดือนแรกก็ปกติของเด็กอ่อนเนาะตื่นทุกชั่วโมงเหนื่อยเกินบรรยายค่ะ แต่เดือนที่2นี่เลี้ยงง่ายมากค่ะทุกคนเลี้ยงง่ายจนตกใจ คือนอน5ทุ่มตื่น7โมงเช้ามาม่านี่แฮปปี้ดีดามาก แต่ก็ดีใจได้แค่เดือนเดียวค่ะ เพราะว่าตอนเขาอายุ3เดือนเนาะพี่เซรินเนี่ยโรงเรียนเปิดเข้าอนุบาลนะคะ แล้วไปติดไข้มา แล้วทีนี้เอามาติดน้องบ่าวแดนแดน แล้วไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดานะคะ มันคือ RSV มันทำให้เขามีน้ำมูก มีไข้สูงค่ะ บาบ้าเนี่ยพาเขาไปหาหมอฉุกเฉินตอนเที่ยงคืน แล้วทีนี้หมอให้ยาลดไข้ดูดน้ำมูกให้จนประมาณ6โมงเช้าหมอก็ให้กลับบ้านค่ะ แต่ว่าหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยบอกให้ติดตามอาการกับหมอประจำตัวของเด็กด้วยเนาะ แล้วทีนี้พอ4โมงเย็นเราก็นัดกับหมอประจำตัว มาม่าก็คิดว่าจะพาไปให้หมอตรวจธรรมดานี่แหละค่ะ สรุปว่าหมอบอกว่ายูต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ แล้วจะให้ฉันเรียกรถฉุกเฉินให้ไหม คือเราพอได้ยินคำว่ารถฉุกเฉินนี่คือมันขนาดนั้นเลยเหรอแบบนี้นะ คือเด็กน้อยเขามีน้ำมูกเยอะ แล้วก็เลยทำให้หายใจไม่เต็มปอด เวลาหายใจในหน้าท้องเขาจะยุบลงไปเลยค่ะทุกคน แล้วสรุปว่าเราต้องอยู่ ICU เด็ก 3 คืน คือเป็นอะไรที่ทรมานใจคนเป็นพ่อคนเป็นแม่มากเลยค่ะ แล้วอันนี้คือลูก 3 เดือนตัวเล็กมาก ถูกเจาะเลือด เจาะแขน เจาะเท้าให้สายน้ำเกลือ ให้หน้ากากออกซิเจนระยงระยางเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องบ่าวก็เปลี่ยนไปเลย ไม่เคยหลับตลอดคืนเลยค่ะทุกคน อันนี้คือจนกระทั่งตอนนี้น้องก็ยังตื่นขึ้นมาหม่ำมั่มหม่ำมั่มตลอดเลยค่ะ คลิปนี้คือรวมเหตุการณ์สำคัญน้องบ่าวแดนแดนนะคะ วันเกิดก็มาม่าไม่อวยพรอะไรมากค่ะ ก็ขอให้ลูกร่างกายแข็งแรง แล้วก็เติบโตเป็นคนดีที่มีความสุขแค่นี้เลยค่ะ ทุกคนคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากติดตามช่องเขยไทยสะใภ้ตุรเคียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ